ผู้ที่นอนนั่งลูกเราเป็นสองค่ะ รถเข็นนั่งคุณประภาแก้ว คุณสมพงษ์พุ่ม
นี่มีแต่ค่อยๆปรับเพราะว่าใจเจ็บแผลไม่ทัน ลำบาก ครับครับ
ไม่ได้ยินสินค้าแอปเป็นที่แล้ว
อ๋อน่ะไปพาเนี่ย
มันจะบ้านหมอนิพนธ์จ้ะ
ไอ้ของเขานี่ไอ้เมียวพวกสครับผมความนี้อะเนาะ
เองก็ค่ะ
สครับผมนี้สครับ
แพ้ทุกยาค่ะ
นะ
ยาแก้แพ้ยาทาแล้วก็ วันนี้ได้เวลารับกัน
รับละเนาะเอาละเนาะพอดีเป็นหลาน
ก็เลยบอกคือเจ้า ไข้สูงอะไร
อยู่เนาะไกลๆจะได้ดูได้ปอดบวมป่ะ
เป็นโรคหัวใจพิการหัวใจ
อ๋อปอดบวมนี่ต้องถือว่าความเสี่ยงเนาะนั่น
จะมี heart reaction เหมือนพวกที่ IM ที่เจออัมพิซิลินเลย แต่ว่าพึ่งกับล้างจากบนลงล่าง
คือโรคของไข้หวัดใหญ่ ตัวนี้สำคัญเพราะว่าคนที่สูงอายุนะครับเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเล็กๆภูมิต้านทานก็ไม่ค่อยดีแล้วนะเวลาเจออากาศเย็นๆก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยง่ายระบบทางเดินหายใจเนี่ยนะครับก็คงจะต้องทานน้ำมากขึ้นนะครับพักผ่อนได้เพียงพอนะทานผลไม้รสเปรี้ยวซะหน่อยนะครับแล้วก็พยายามอย่าไปถูกน้ำค้างนะเช้าๆหรือว่าตอนดึก